เป็นคู่รักที่รักกันมา 23 ปีแล้ว
โอ้โฮ
พี่นุ้ย เชิญยิ้ม พี่ตั๊ก ศิริพรค่ะ ก็เลยขอถือโอกาสสวีทนะคะ
ค่ะ
ฉลองความรักครบรอบ 23 ปีซะเลยละกัน คุณผู้ชมถึงจะผ่านวัน 14 กุมภาเนาะวันแห่งความรักมาแล้วนะคะ
อา
แต่ว่าควันหลงเนี่ยมันยังมีอยู่เบาๆค่ะกับตลกรุ่นใหญ่เลย
อืม
คุณนุ้ย เชิญยิ้มนะคะ ขอเมาส์มอยกันนิดนึงแล้วกันพี่ ทอปัดบันเทิงไทยรัฐเนี่ยไปเจอพี่นุ้ยค่ะ ก็มาถ่ายซิทคอมเรื่องใหม่ของช่องไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยแหละ ก็ขอถามถึงประเด็นค่ะ ที่เขาเนี่ยลงรูปเติมความหวานกับพี่ตั๊กเมื่อวาเลนไทน์ที่ผ่านมา เจ้าตัวค่ะบอกว่าก็ลงภาพความทรงจำเอาไว้เป็นโมเมนต์ดีๆ ทุกวันเนี่ยก็ดูแลใส่ใจกันดีอยู่แล้ว แม้จะมีกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ก็ให้อภัยกันเสมอ ส่วนเรื่องฉลองวันวาเลนไทน์นั้นนะคะ พี่นุ้ยค่ะบอกว่าขอรวบไปฉลองวันที่ 24 กุมภาพันธ์
อา
24 กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันครบรอบ
เพราะอะไรอะ
23 ปีของทั้งคู่นั่นเอง
โอ้โฮ
24 กุมภาพันธ์ ครบรอบ 23 ปีก็ไม่มีอะไรบอกเฉยๆ
เออ <chuckles> 2423เฉยๆเออ
ไป ใช่ค่ะไปฟังกันค่ะ
สิ่งทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะมันอยู่ที่ใจเท่านั้นแหละครับ มีความรักให้กันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปรวบเอาทีเดียววันที่24เลย
เออเป็นวันอะไรคะ
ก็24นี้กุมภาก็เป็นวันครบรอบ วันแต่งงาน
อ๋อ
22 ปี
2 ปี
แต่วาเลนไทน์เนี่ย23 ปีเพราะเจอก่อนนั้นปีหนึ่ง
อา อืม
ลิ้นกับฟันนะครับไม่มีคู่ไหนไม่ทะเลาะกันหรอกครับจะหวานชื่นชีวิตความรักจะโรยด้วยกลีบกุหลาบมันเป็นไปไม่ได้เลยเหมือนจะเลิกกันหลายครั้งแล้วนะแต่มันมีอะไรฉุดรั้งฉุดดึงกันไว้นั่นก็คือความรักนั่นเองใสที่ว่าเราซื่อสัตย์ในความรัก ซึ่งกันและกันไว้ใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
ภรรยาต้อง number one ตลอดไหมคะ
มันแน่นอนอยู่แล้วมันแน่นอนอยู่แล้วเขาคุมทุกกระทรวงอยู่แล้วในบ้าน นะครับยิ่งกระทรวงการคลังเขาก็ดูแลหมด
โอ้โฮ
ฉันชอบกระทรวงการคลังกระทรวงพลังงานรวมไว้ที่พี่ตั๊กหมดเลย
แหม ค่ะ นี่
23 ปีชีวิตคู่นี้ต้องฟังเขาน
เออ
ใช่คิดว่าจะไม่มีมุกแล้วนะเห็นพี่นุ้ยตอบแบบน่าซีเรียสจริงจังมากสุดท้ายพอตบว่าเออคุมทุกกระทรวงโอเคได้
ะ จริง นะคะแหมไม่เสียชื่อตลกจริงๆ
ได้เลย
เออ